สวัสดีครับ ครับวันนี้พามาพบกับเครื่องฟักไข่นะครับ รุ่น เจ ซี นะฮะ รุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะฮะ ซึ่งลักษณะการติดตั้งเป็นอย่างไรนะฮะเราจะมาดูกันนะการติดตั้งง่ายมากนะฮะพอเราได้ออกมาจากกล่องนี้นะครับนะครับเราก็มาประกอบ เอาชั้นที่หนึ่งใส่ชั้นที่สองขึ้นมาแล้วก็มีฝาปิดนะฮะ พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เครื่องลักษณะจะเป็น เปล่าๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอ พอเราเอาเครื่องใส่แล้วเนี่ย เราก็ นำไข่มาใส่นะครับนำไข่มาใส่อย่างนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า จากนั้นก็ให้เราเอาน้ำนะ น้ำนี่เลยใส่ขวดเนี้ยนะครับแล้วก็ มาเทใส่ตรงนี้เลยนะครับเรายกตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เทเข้าไปเลยนะครับประมาณสักครึ่งลิตรก็ได้นะฮะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ มาเปิดเครื่องที่สวิตช์ตัวนี้นะฮะเสียบไฟอะไรเรียบร้อยแล้วเปิด นะ อ่า สังเกตว่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่แจ้งเราว่าความชื้น สัมผัสในตู้เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งปกติเขาตั้งไว้ที่หกสิบนะ หกสิบ เราก็มาดูตรงนี้ว่าถ้าเกิดว่าความชื้นสัมผัสมันลดลงเราก็เติมน้ำในลักษณะเมื่อกี้นะฮะ หลังจากนั้นก็เรามาดูตรงนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของอุณหภูมิอันนี้เป็นค่าที่ตั้งไว้นะครับ ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิที่วัดได้นะ พออุณหภูมิลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้น เครื่องตัวนี้ก็จะตัดให้อุณหภูมิคงที่นะฮะ จากนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัว กับไข่นะครับตัวกับไข่อันนี้ก็ตั้งเวลานะครับพอเราเปิดเมื่อกี้จะตั้งไว้ที่เก้าสิบวินาทีนะ ร้อยเก้าสิบนาทีนะครับก็คืออยู่ประมาณที่ ชั่วโมงครึ่งนะฮะเราก็จะพลิกหนึ่งครั้งตัวนี้จะเป็นจำนวนจำนวนพลิกหนึ่งอ่าหนึ่งครั้งนะครับ โอเคเราก็ไม่ต้องทำอะไรละนะฮะเราก็ดูแค่นี้ดูดูแค่ว่าความชื้นมันเป็นยังไงถ้าเกิดว่าความชื้นมัน มันมันลดลงมาก ตามกองสิบเราก็เติมน้ำเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้น เราก็รอให้ไข่ที่เรานั้นฟักออกมาครับซึ่งไข่ที่ฟักออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ฟักง่ายนะฮะหลังจากนั้นเราก็นำ ลูกไก่ มาในการที่จะ เรียกว่าอนุบาลนะครับ ให้ความอบอุ่นที่ตรงนี้นะฮะ ซึ่ง ตอนนี้เราก็มีลูกไก่ ฟักในทุกๆวันนะแล้วเราก็มาอนุบาลตรงนี้นะครับ ซึ่งตู้ตัวนี้โอเคถือว่าใช้ได้นะครับฟักไข่ออกมาสามารถ ที่จะ แตกได้ดีนะครับ ไม่เหมือนกับตัวนี้นะที่เราที่เราซื้อมานะครับตัวนี้ก็ฟักได้นะครับฟักได้ก็ผ่านมาเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าลักษณะการการแตกการฟักการความชื้นต่างๆอะไรพวกนี้ มันอาจจะ มันอาจจะไม่เสถียรภาพนะครับได้เหมือนกันถือว่าได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ผมว่าโอเคเลยนะตอนนี้ก็ฟักมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็ประสบผลสำเร็จกับตู้ฟักตัวนี้นะก็ ฝากไว้นะครับถ้าใครอยากจะทำการการ ฟักไข่หรืออะไรพวกนี้ครับ แนะนำ วาย ซี ครับไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรแต่ว่าแนะนำว่าโอเคมันโอเคจริงๆครับเยี่ยมครับ